สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ FC ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับที่ 15 เดือนสิงหาคม 2565 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมเป็น สินค้าเข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานนะครับเป็นรุ่น C 2002นะครับของค่ายณัฐพงษ์ซาวนะครับ NPE C 2002นะครับสำหรับ มีเข้ามาอยู่1แท่นนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนหรือว่าอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับเอาไว้ ใช้งานกันนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้แท่นละ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้เดิมๆนะครับสำหรับสภาพด้านในนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับเอาไว้ใช้งานกันนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power นะครับรุ่น VATEC นะครับตัวนี้ VATEC 3600 RMS นะครับตัวนี้มีอยู่ 3 แท่นนะครับเริ่มต้นที่ 10,000 แท่นละ 17,000 บาทนะครับถึง 18,500 บาทนะครับสำหรับ VATEC 3600 RMS นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็น VATEC 5000 RMS นะครับตัวนี้ราคาที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาทนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับทาดานะครับโปร S19 นะครับตัวนี้ยังอยู่นะครับตัวนี้ผมได้รีวิวไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ โปร S19 นะครับของค่ายทาดานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนะครับสำหรับทาดา S19 นะครับไม่ว่าจะเป็น MC 5000 VZ นะครับตัวนี้ ขับเสียงกลางขับเสียงเบสนะครับขออภัยขับเสียงเบสตัวนี้18 นิ้วนะครับตัวนี้ได้ข้างละ 3 เลยทีเดียวนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับราคาอยู่ที่ 12,500 บาท แล้วก็จะเป็น Audio Center นะครับตัวนี้ VA 1201นะครับ ตัวนี้ก็ขับ 18 ได้แรงๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับฝากกันด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับตัวนี้ราคาเบาๆนะครับไว้ขับ 12 นิ้วนะครับ โรเยนนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับวิทยาซาวนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับเบอร์ที่เบอร์ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์เจริญนะครับตัวนี้ B 2000 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ เพื่ออาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ Power Amp รุ่นเก่าก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชั่วนะครับตัวนี้ UR12D นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mix นะครับ mix PA นะครับตัวนี้ PA PM 16FX นะครับตัวนี้ 16 ช่องนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่อง YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับถัดมานะครับจะเป็น My NPE นะครับตัวนี้เป็น Power Mix นะครับรุ่น GT 1650นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ Power Mix นะครับไว้ใช้งานก็สภาพ 99% เลยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมกล่องนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เบสนะครับเบส 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วสินค้ามือ 1 มือ 2นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบนะครับตัวนี้เทอร์โบของ PN นะครับตัวนี้ตะแกรงฉีกนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ20 มิลนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ ใบละ 2,600 บาทนะครับสำหรับตู้เทอร์โบแล้วก็ BV นะครับเป็นแบรนด์ของร้านนะครับไม่ว่าจะเป็น ของช่างน็อตนะครับ ตัวนี้ช่างน็อตนะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้ ใบละ 2,700 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับก็แวะเข้ามาชมได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก 18 นิ้วนะครับของคาเนะตัวนี้ยังอยู่นะครับสำหรับโครงหล่อนะครับดอกละ 2,500 บาทนะครับสำหรับดอกคาเนะนะครับอบอ้อมนะครับโครงปั๊มนะครับราคาเบาๆนะครับมีอยู่ 4 ดอกนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ยังมองหาดอกอบอ้อมนะครับตัวนี้อบอ้อม รุ่น 4807 นะครับตัวนี้ โครงปั๊มนะครับราคาเบาๆนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นไฟนะครับยังอยู่นะครับ ตัวนี้เครื่องละ 19,500 บาทนะครับรวมส่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟเล็กนะครับไว้ งานเกษตรนะครับงานช่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแห่มินินะครับรถกระบะนะครับขึ้นรถแห่มินิก็ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ EQ นะครับตัวนี้ EQ ก็ยังพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับสอบถามราคาได้นะครับราคาบ้านๆนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็น Modify นะครับตัวนี้สไลด์2ชั้นนะครับตัวนี้ Modify นะครับราคาเบาๆนะครับคอร์ส Analog นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ คอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับเอฟเฟกนะครับ D4 นะครับตัวนี้ ฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการ เครื่องปรุงนะครับไว้ใช้งานกันนะครับ ในส่วนของ เสียงการปรับเสียงนะครับ หรือว่าตัวไหนที่ท่านใช้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับคือสายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ power amp นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ ดูหนึ่งแท่นนะครับสำหรับ เทคโนครับตัวนี้เป็นเทคโน FA 10,000นะครับแท่นละ 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้ตัวบนนะครับเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ผม ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ก็สภาพก็โอเคนะครับ สวยงามนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องหา ยังมองหา Power Amp Switching นะครับของค่ายเทคโนนะครับ ตัวนี้ราคา 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้ขับ 18 ขับเสียงกลางได้ใสๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp 4 Channel นะครับ ตัวนี้ Pro Eurotech นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ